สวัสดีครับ อยู่กับรายการเซียนอะไร
ดีมาเยอะ
เซียนเอฟครับ <laughs> อ่ะ
เป็นแม็กครับ
ไอเพชร โอ้มีแต่คนอายกล้อง
บิวบองครับ
อ่ะ
เปลี่ยนตีนฝืดครับ
เดินลมครับเอาไอ้มิก
วันนี้ขึ้นก่อน
เซียนแจ็คนะครับ
ผู้ช่วยบ้านโคก
<laughs>
เฮ้ยเอารถดูขี่มันเผ็ด
วันนี้มา
มาจากบ่อครับ อยากบอก
ถูกต้องครับ
ไอ้เหี้ย นี่แหละหนูเฮ้ย ป๋าป๋า ป๋า
ป๋าช่อน
ไอ้เหี้ยมิกตากู
ป๋า ป๋า
ตามมึงนี่
ได้ป๋าได้ป๋า ได้ป๋า
<laughs> จะหมวดเป็นในคู่เหรอ
เฮ้ยเอาปลาใส่นี่ไว้ดิ
ปลาใส่คู่ไปนี่ไม่ต้องดอกใส่นุ่นไป
เอ้ยเอา นั่นเอ้ย
ปลานะ
ปลาดุกอุ้ยยังไม่สุกเลย มวย
โอ้โห ตาย
ไปแล้วเฮ้ย อะไรเว้ยแจ็คเอ้ย เซียนกู
หาจับปลาครับวันนี้
เก็บมา เอ้ยเอาหน่ะมาใส่ปลาไว้ เอาหน่ะมาใส่ปลา
โอ้โห
โอ้เอฟเอ้ย
ทำไม
เฮ้ยนี่
ไปดึงเงินออกมา
ไม่ต้องบอกนะปลามันอยู่ข้างบน
นู่นไปนั่นนู่น
ลงรถ
อ๋อ
บิ๊กมันลงมาแบบ
เหี้ยหลากว่ะ
เฮ้ย เอฟได้ละ
เดี๋ยวไปเลย เอาเซียนแจ็ค เอ๊ะ ไม่มีจอบเว้ย
เดี๋ยวอย่างเดียวเดี๋ยวอย่าปัด
เอานี่ไปเอานู่นพาตกปลาลุก
บานมา
เลยยัง
บิ่งอันนี้
เอาของข้าให้เอาของผู้ใหญ่บ้านเลย
จุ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  กูแต่แมงปลาช่อนเยอะจริงแต่ช่อนไม้แมงยังเยอะ
เขาจับไม่หมดนะ
เออ ช่อนแมงกระโดดออกเอาอยู่ กระโดดออกกระโดดออกอยู่ วานเลยไหมเฮ้ย
เอานี่ออกกันมา
เห็นดู
อะไรใส่ปลา
อ๋อสฟานใส่ปลา ที่อ๋อมันใส่ปลาด้วยเอาลงน้ำว่าปลายังไม่ตาย
ไปแล้ว วาน
ปลาเห็นไหม
วาน
อะไร กี่คน
นี่ครับผมเจอแล้วครับ
เจออะไร
นี่ผมเจอ จุ่มต้องมีหลักเหลียว
คนกูสาดมันยานี่
มึงสั่งคือมันยาดีแล้ว มันก็ไหลลงคือเก่า
เราเขาบิดเขาจะบิดมีกาบิดด้วย
ขี้งัวขี้ควายเยอะแต่ เหม็นเหม็น
เดี๋ยวกูเช็คตีนตัวเองก่อน อันเนี้ยก็เช็คคือกันแล้ว
อย่าว่านะ
อย่าว่านะ อย่าว่านะ
อย่าว่านะ
อย่าว่านะอย่าว่านะมาเป็นขี้ควาย
อย่าว่านะว่าเป็นปิง ปิง
จระเข้ดิ
เฮ้ยปลาปลาปลา
ปลากะลีปลากะลี
มันก็ดี
เอ็มลองไปดูด้วยไฟยังไม่ดับเลยดิ
ยังไม่ดับเลยมันก็ไปก็ยังไม่ดับ
ตอนนี้ก็จะ
เอาเซียนแจ็ค นี่
วิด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 
งม
วิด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 
งมดีกว่าเจ๊
วิดวิดโอ้ปลาหลังไหลวิดวิดวิด โอ้โอ้โอ้
ปลาไหลปลาไหลช่วย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยขึ้น
เฮ้ยปลา
ไหนวะ
โอ้กระดีไอ้มันไอ้ปลาสลิดกระดีกระตอยกระโตง น้องปลากระดีดีกว่า
น้องควายเลยน้องปลากระดี
ดูก่อนไหม
นี่
ตังแมงก็ บ่ทำคลิปบ่
หมอซะเขาเด็ก300
กบเปียะ
ต้องก็เห็นอะไรกันด้วยนี่
จับปลาไปดูผมมีตัวสำแดงนี่แหละ
ทำไรน้องแจ็ค
ก็วันลังทุกถ่ายเลย
ชีวิตนะ
นะครับ
ไปคนดีที่ฝันเอ้ย
นี่กูไม่เกี่ยวเด้อถ้าไฟใหม่นี่
ไม่เกี่ยวนะบอกไม่ให้
บาดแต่หัวไอ้แจ๊ค
ว่าเองไปหาบนมันไป
บ่ไม่เจ็บอะ
แทงปลาไม่ขึ้น
มึงมาไปไหน
กลาง
ไปยัง
เลย
มึงเป็นป๋าเด้อ
ควาย
จะจ่องเองเป็นปลา
แหติด
จะดูควายแจก100
ไม่แจก200ไม่แจก200ให้เลย
200อ่ะ เฮ้ย ไปหาลิงก็อ่างบัตรนี้ดีกว่า โอ้ยนั่นมาให้เพียงคุยเอง200มึงมา
เซียนก่อนเซียน โอเคครับหลังจากที่ไม่ได้ปลา ก็ได้กินหอยอย่างดีครับ
แล้วคืออะไรเนี่ย
ชิมน้ำจิ้มด้วยอร่อยไหม
กัดตูดนะ
กูละลายมาเองกับมือนี่
กัดตูดนี่
กัดตูด
ทุย ทำพูดงี้มันไม่ได้ละลาย
เอาจริง
กลัวยายละลายให้
ยายไปงานศพ เอาเดี๋ยวชิม
แบบไหน
อันนี้ก็มงหอยกับปิ้งปลาครับ
ทำไม
เพราะว่า เมื่อกี้ไม่ได้ปลามา แม่งโดนน้ำโชว์เนาะ
ได้นี่เด้ปลา
ทำไมล่ะ
ใครเอา
ไปแม็กโดนกูตาม พูดจริงเหรอ พูดจริงเหรอถ้ามึงโดนกูตาม
เงี้ยวเนะในแห่ล่ะ อ๋อเหี้ยเหี้ย
แห่กูไปแล้ว
ไปทำไม
ไม่บอกกูเนาะ
เอ๊ะคนนี้มันบอก เห็นถ่าย
ได้ว่าต้นใหม่ไม่ให้ทับปึ๊กกว่าวะโดนต้นนั้นมาวะมาขา ไม่ดูไก่ไอ้เท่าไปทับ
ทำไม เป็นไง
อะไรอยู่
แจ็คไก่มึงไอ้กลัวไก่ยิ่งหายเลย
บอกเลยน้ำพริกขายดีนะ
ยกว่าไอ้หัวหล่นมา
คนอื่น
จะหนาวนะ
คนอื่นละลายไหม
แล้วคนอื่นละลายมึงเป็นคนละลาย
กูละลาย
ถ้ามึงละลายมาไม่เด็ก
ว่าไงเซียนแม็ก
นี่ครับหอยที่มันกระเด็นใส่ผมเอาเสียนแม็กคุยเลยแล้ว
เอาพูดผิด เอาไหม
หอยที่มันกระโดดใส่ผมครับ
หอยนี่
อีหอย
อีหอยลาก นี่ครับ
ว้า
จะไปช่วย แจ็คตุ๊ดทำไม แจ็คก็ตัวเซ็นหน้า
ดีหาใหม่แล้วล่ะหิวสวดหรอก
เดี๋ยวกู
นี่
เรียกว่าหอยอะไรวะ
หอยกะลี
เป็นไง
หอยโขงหอยเพชรเนี่ย
ฮะ
หอยโขงหอยแข้ง
หอยอีจิ
นี่หอยหลุมๆนั่น
หอยหลุม
ครับพามาดูเซียนเนี่ยหม่ำปลาอะไรนะ
ปลาหมอปลาหมอ
หมอเหรอ
ปลาหมอขโมยผู้ใหญ่
แล้วก็เซียนเดย์ กิน
กิน
หอยปังครับ
หอยกิมิ
ดูน้ำพริกโอ้แดงเป็ด
กินตาตาจะบวชไหมวะ
ไม่บอกแล้ว กินตาปลาน่ะไม่เป็นไรนะเบกกินมา
ตาปลานี่เป็น
เอ๊ะไม่ใช่กินตาหอยกูกินมา3 ฝีสามเบี้ยวเลย ตาเป็นเบี้ยวเลยเบี้ยวถามเลย กินลูกก็กินแต่สองคนเบี้ยวหรอก
เห็นไหมเขามาแล้วปลา3 โลเขา
มึงหนัด
หอยหน้าบ้านนี่
เออมึง ตั้งเข้าไป อะไรแม่แจ็คน้ำพริก อะไรไหม
โอ้ย กูหาดิ
โอ้ยบรรยากาศดีนะเนาะ
ไอเนี่ยกูหาดิ
เบื่อได้บ้างด้วย
จับจับ
เนี่ยกูหาดิ
อะไรมึงทำไมนั่นน่ะโอ้ยพอไม่พอ เอา เป็นไงน้ำพริก
น้ำมันหมดน่ะ
จืดเต็ม10ให้
ให้ห้า
ไม่แค่กูอยู่นะ
5เต็ม
เป็นสักอย่าง
5เต็ม10
อย่า
นี่
เอา ให้เท่าไหร่ ให้เท่าไหร่
หันปะมหา
เฮ้ย
เจ็ด
ฮะ
เปลี่ยนไป
8เต็ม
แปดลบ
อะไรมึงวะนี่จะให้เท่าไหร่
ให้ร้อย
เต็ม
เต็มศูนย์
ยังไงอร่อยเกินนี่
แม่รวยจะขายทิ้งอยู่
อร่อยปากลำบากตูดกูบอกเลย
แม่มันจิ้มไก่ตอนนั้นเอฟ
ดูนี่เขาให้เดินไล่แจ็คก็เดินเล่นนี่
เขาไอ้ซักคาบุกี้เหี้ยนี่ไปซักดิ
เอฟมันแย่งของมึงไปเด้อ
มึงก็ได้ตัวใหญ่แท้
ดิ แย่งกูไปไอ้เหี้ยนี่กูเตะ
กูหาดิ
กูหา
กูกินเด้กูกินเด้กูไม่ได้หาเด้
มันก็ลงไปงมอ่ะหอยนี่แป๊บเดียวสั่นไม่เชื่อ
ยัง
ตัดบุกแบบมาฮะ
เนี่ย
ขนแดงเลย
เปลือกใหญ่เพราะแกมาน่ะ แล้วซ้ำนี่
โอ้ใครมันต้นนี่น่ะ
ต้นหลังยาวเข้าไป
เดี๋ยวฟิวกูเลยสัตว์
ดีสาวหลังบ้าน
อะไรวะละเร็ว
<laughs>
ใครตดวะ
ทำไมร้อนต้องจับหู
ฮะ
ทำไมร้อนต้องจับหู
ต้นเสียงอยู่ไหนวะ
เหี้ยแม็ก
อะไรมันอยู่ตรงนั้นเลย
อีกกูตัวนั้นนางซุก
ตัวไหน
กินเถอะ
จับต้องจับเอง
เออกินเถอะ
ใครฮัดโข่งเลยวะ
ไอดีดีอนุบาลห้อยโขง
ใครไป
ไอ้ดี
จังหน่อยห้อยโขงหน่อยดี
ตรงไหนตรงไหน
ไอ้ควาย
ขึ้นหล่อเถอะ
ไอ้ควายเอฟ
ใหญ่ไหม
เดินลงน้ำดิเอฟ
แม่มึงบอก
ไปแจ็ค อะไรมาเอาละละไอเนี่ยมันไม่ละลาย
นี่มาเหี้ย
ไปแจ็คตามเลยแจ็คตามดีกว่าไป
แจ็คตาม
ไอเพียดีกว่า
ไอ้เพีย
มึงไม่ตามอ่ะกูตามไปก่อนเลย กูไม่ชอบเปิดคน แจ็คดีกว่าไป
เดี๋ยวไปไปก่อนแจ็คไปเลย
มึงลอง
ไปก่อน
มา
แจ็คจ้า
ไอ้เหี้ยตื่น
ได้เลยแจ็ค
ตื่นหายเลย
เจอกระดักเลย
แจ็คอย่าเลย
ตื่น บอกเลยโคตรตื่น
ไอ้แจ๊คไอ้กาโดดอ่ะ
เฮ้ยไปดิ
ไหน ไอ้เหี้ย
กูเล่นน้ำกูเร็ว ไว้ตังเหี้ย
เฮ้ย เฮ้ยลงไปกูเจิมเลย
เป็นไร หอยนะ
กูเจอเหมือนกันเหี้ย กูเจอหอยเลย
เงิน10 บาทเอง10 บาท10 บาทเลย
หนาวใช่ไหม